อ่าก็คืออยากจะฝากคุณแม่ว่าต่อไปคือถ้ามีอะไรก็คืออยากให้เข้ามาหามาพูดมาคุยกันว่าอ่าจะขอผ่านตรงนี้ตรงนั้นจะได้ไม่เกิดปัญหาคือถ้าเกิดเราว่าเราไม่เข้ามาหาเขาเนี่ย เราไปฟังทางอื่นหรือว่า อ่าอีกทางหนึ่งเนี่ยก็คือมันจะมีการเข้าใจคลาดเคลื่อน แล้ววันนั้นผมไม่ได้มาจริงแต่ผมได้มอบหมายให้กับท่านผู้ช่วยหมื่นมาเพราะเราเป็นเจ้าของพื้นที่บางที ป้าเขามีอะไรในใจเขาอาจจะไม่กล้าที่จะพูดเราก็เลยให้ผู้ช่วยเป็นตัวแทนผมมาแต่วันผมไม่ได้ปิดทางเขาเพราะว่าผมบอกกับท่านปลัดอำเภอกับท่านกำนันในฐานะที่เขาเป็นผู้บังคับบัญชามาตลอดว่าผมไม่ปิดเขาเพราะว่าเขาเป็นแม่ผมเป็นอาสะใภ้ผม
เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาที่ห้องประชุมศูนย์พัฒนาพื้นที่สูงจังหวัดเพชรบูรณ์ได้เปิดประชุมไกล่เกลี่ยข้อพิพาทระหว่างนางเทียแซ่เถาอายุ หกสิบแปด ปีชาวบ้านตำบลบ้านเนินอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นผู้ร้องกับนายบรรจงแซ่ท่อผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดตำบลบ้านเนินและนายณัฐวุฒิแซ่เถาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นผู้ถูกร้องเรื่องใช้อำนาจรัฐปิดเส้นทางที่เคยใช้สัญจรในการประกอบอาชีพทำไร่กะหล่ำปลีโดยมีนายจิรวุฒิศิริรัตน์ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธาน พร้อมด้วยนายสมศักดิ์ชวนชมผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้เพชรบูรณ์นายเจตสฤษดิ์จันทศรปลัดอำเภอหล่มเก่าฝ่ายอำนวยความเป็นธรรมนายธรวิวัฒน์พันเจริญผู้อำนวยการกลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมประชุมและร่วมลงนามเป็นพยานตามข้อตกลงของทั้งสองฝ่าย จากกรณีเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมานางเทียแซ่เถาได้เข้าร้องทุกข์ต่อนายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อขอความเป็นธรรมและขอความอนุเคราะห์ ให้ช่วยไกล่เกลี่ยเรื่องที่ถูกนายบรรจงผู้ใหญ่บ้านพร้อมด้วยนายณัฐวุฒิผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านใช้ตำแหน่งหน้าที่รังแกตนและครอบครัวโดยการปิดเส้นทางที่ใช้เข้าออกไปยังไร่กะหล่ำปลีที่ทำเป็นอาชีพมาหลายสิบปี ซึ่งในที่ประชุมผู้ใหญ่บ้านพร้อมด้วยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านได้ชี้แจงว่าไม่เคยปิดเส้นทางดังกล่าวแต่อย่างใดและพร้อมที่จะให้นางเทียบปรับปรุงพื้นที่ของตนเป็นถนนคอนกรีตที่มาตรฐานได้ตามความประสงค์เพียงแต่ที่ดินแปลงดังกล่าวตนเพิ่งจะซื้อต่อมาจากผู้ช่วยเพื่อจะทำเป็นรีสอร์ทจึงขอเวลาให้ตนได้ลงเสาเพื่อจะสร้างห้องพักก่อนเพราะเกรงว่าเสาห้องพักจะไปตกตรงบริเวณที่นางเทียจะปรับผิวเป็นถนนคอนกรีต ซึ่งหลังจากรู้ข่าวว่านางเทียได้ไปร้องว่าตนกลั่นแกล้งก็ทำให้ตนและครอบครัวรู้สึกไม่สบายใจจึงได้ออกมาชี้แจง ทางนี้ในที่ประชุมได้มีการพูดคุยปรับความเข้าใจกัน โดยทั้งสองฝ่ายได้ทำบันทึกข้อตกลงร่วมกันประกอบด้วย ข้อ หนึ่ง ผู้ร้องคือนางเทียยินยอมขอขมาตามประเพณีแก่ผู้ถูกร้องทั้งสอง คือนายบรรจงแซ่ท่อผู้ใหญ่บ้าน และนายณัฐวุฒิแซ่เถาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และแถลงข่าวให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ถูกร้องทั้งสอง ในกรณีที่กล่าวหาว่าใช้อำนาจหน้าที่รัฐไปรังแกลูกบ้าน ข้อ สอง กรณีซ่อมแซมปรับปรุงเส้นทางสัญจรที่ใช้เส้นทางร่วมกันกับรายอื่นๆ ต้องร่วมกันออกค่าใช้จ่ายซ่อมแซมเส้นทางให้คงสภาพสมบูรณ์ และข้อ สาม ในกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงผู้ถือครองที่ดินแปลงของนางเทียเป็นบุคคลอื่น ซึ่งเป็นผู้ถือครองที่ดินรายใหม่ ขอให้ผู้ถือครองที่ดินรายใหม่ ที่มีความประสงค์จะใช้เส้นทางสัญจร จะต้องมีการเจรจาทำข้อตกลงกับตนทั้งสองคน ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดิน หลังจากนั้นนางเทียพร้อมด้วยสามี ได้กราบขอขมาผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ก่อนที่ทั้งคณะในที่ประชุมจะออกเดินทางลงพื้นที่จริงเพื่อชี้จุดกำหนดเส้นทาง เพื่อจะได้ปรับปรุงดำเนินการเพื่อให้ได้ใช้สัญจรต่อไป
ครับวันนี้ก็เป็นการ ประชุมนะครับเพื่อนะครับลงนามในข้อตกลงร่วมกันนะครับในการ สัญจร ในทางเข้าออกนะครับที่จะไปพื้นที่ของราษฎรที่ ทำกินอยู่ในพื้นที่นะครับระหว่างอของพื้นที่ของผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็ลูกบ้านนะครับตอนนี้ก็ได้มีการทำข้อตกลงร่วมกันนะครับเพื่อหาทางออกในการสัญจรเที่ยวทางออกเข้าออกนะครับได้ สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับแล้วก็หาแนวทางร่วมกันนะครับในการปรับพื้นที่ให้มันเหมาะสมนะครับในการ สัญจรไปมานะครับเพื่อ ทำอาชีพนะครับการเกษตรก็ดีนะครับในเรื่องของการ ดูแลพื้นที่ร่วมกันนะครับอันนี้ก็ให้เขามีข้อตกลงร่วมกันซึ่ง วันนี้ก็มีข้อสรุป เป็นทางออกที่ดีนะครับได้รับความร่วมมือ อย่างดีทั้งสองฝ่ายนะก็มีข้อสรุปร่วมกันนะครับที่มีทางออกร่วมกันนะครับและในอนาคตต่อไปเนี่ยก็อาจจะมีการมาพูดคุยกันในเรื่องของการปรับพื้นที่ให้มันเหมาะสมอะไรเพิ่มเติมอะไรอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งทั้งสองฝ่ายก็ยอมรับในข้อข้อตกลงร่วมกันนะครับ
ครับก็ในนามของศูนย์ดำรงธรรมอำเภอหล่มเก่านะครับก็ต้องขอชี้แจงว่าเรื่องนี้ เป็นเรื่องร้องเรียนระหว่างคู่กรณีก็คือนางเทียกับ ทางผู้ใหญ่และผู้ช่วยนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยกรณีการปิดทางหรือว่า ไม่ให้เข้าไร่ของตัวของผู้ร้องเองเนี่ยนะครับในข้อเท็จจริงหลังจากที่ทางอำเภอได้มาตรวจสอบข้อเท็จจริงร่วมกับ ทางพื้นที่แล้วก็ท้องถิ่นแล้วก็ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็ได้ข้อสรุปว่านะครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับก็ทางผู้นำไม่ได้มีการปิดทางแต่อย่างใดนะครับแล้วก็เพียงแต่ว่าท่านทำภารกิจส่วนตัวยังไม่เรียบร้อยต้องการที่จะใช้เวลาในการที่จะเข้ามา ช่วยกันดูแลให้ทางเข้าออกได้โดยสะดวกนะครับวันนี้ทางศูนย์ดำรงธรรมได้รับเรื่องจากทางจังหวัดว่าท่านไป ร้องที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดดังนั้นเราก็เลยเอาเรื่องเดิมเข้ามาเจรจาไกล่เกลี่ยที่ หอประชุมศูนย์ราษฎรชาวเขาบนพื้นที่สูงนะครับโดยนี้ท่านผอ.เป็นประธานนะครับในส่วนของอำเภอแล้วก็ป่าไม้แล้วก็ ทางท้องที่ท้องถิ่นก็มาร่วมเป็นพยานในการเจรจาไกล่เกลี่ยด้วยนะครับได้ข้อสรุปว่านะครับทั้งสองฝ่าย ยอมรับในการที่จะช่วยกันนะครับในการที่จะหาเส้นทางเข้าไปในพื้นที่การเกษตรของผู้ร้อง โดยที่ว่าทุกฝ่ายเนี่ยจะต้อง มาดูแล เส้นทางนี้ด้วยกันในการปรับปรุงนะครับในส่วนของศูนย์ดำรงธรรมนั้นก็จะทำเรื่องรายงานไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดรวมทั้งท่านนายอำเภอด้วยนะครับว่าเรื่องนี้ได้เจรจากันด้วยดีแล้วก็ มีข้อตกลงร่วมกันแล้วก็ทำบันทึกข้อตกลงระหว่างกัน โดยทุกฝ่ายนะครับได้มีการลงนามในบันทึกข้อตกลงร่วมกันไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ ทางอำเภอทางผู้ร้องผู้ถูกร้องแล้วก็ทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเนิน ดังนั้นนะครับเรื่องนี้ ผม ถือว่าเป็นเรื่องที่พวกเราจะได้ นำไปเป็น ต้นแบบหรือว่าแนวทางในการที่จะให้พี่น้อง ที่ใช้ชีวิตอยู่บนพื้นที่สูงนะครับได้ อยู่ร่วมกันอย่างปกติสุขต่อไปครับผม
อ่าคือที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้ปิดทางของทางแม่เทียนะครับเนาะ แกก็เป็นอาสะใภ้ก็เคารพแกเหมือนแม่ แล้วก็เมื่อปีที่แล้วเนี่ย ลูกชายคนที่ชื่อสุดใจเสเถาเนี่ยก็มาขอว่าพี่ผู้ใหญ่ขอทางผ่านที่พี่ได้ไหม พี่ผู้ใหญ่ก็บอกว่ายินดีครับแค่ทางผ่านถ้าไม่ให้น้องผ่านแล้วจะปกครองหมู่บ้านได้ยังไง หลังจากที่เราให้ผ่านเนี่ยก็คืออ่าน้องเขาก็เอารถไถมาดันเขารถไถมาดันแล้วเขาก็ไม่ได้บอกกล่าวเราเนาะเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเขา แล้วครบหนึ่งปีเต็มเนี่ยก็คือที่เกิดปัญหาไม่สบายใจคือหนึ่งเขาเอาเราไปร้องที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดหรือศูนย์ดำรงธรรมว่าเราใช้อำนาจเจ้าหน้าที่ของรัฐรังแกเขาตั้งแต่ปีห้าหกมาจนถึงปัจจุบันซึ่งเราไม่ได้ใช้อำนาจอย่างนี้เนาะแล้วก็ มีนักวันนี้ก็มีท่านผอ.ศูนย์ราษฎรมีท่านผอ.ป่าไม้จังหวัดเพชรบูรณ์ มาเป็นเกณฑ์หลักในการไกล่เกลี่ยเรื่องนี้แล้วซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยท่านผู้ใหญ่เองไม่ได้บอกปิดทางเขาทางปลัดอำเภอทางอำเภอประสานมาผมก็บอกว่าท่านเป็นผู้บังคับบัญชาผมผมไม่โกหกท่านผมให้แม่เขาผ่าน แต่ทีนี้ไม่รู้ว่าน้องเขาเข้าใจยังไงเพราะการสอบปากคำปคสิบสี่ที่อำเภอผมมีเอกสารมีครบทุกอย่างเนาะไม่ได้ปิดทางคุณแม่แต่อย่างใดแต่ที่วันนี้คุณแม่ต้องได้มาขอขมาก็คือหนึ่งเขาเอาผมไปร้องซึ่งเรื่องดังกล่าวผมไม่ได้ทำจริงเนาะแต่วันนี้เขายังไงเขาก็เป็นแม่ผมวันยังค่ำผมก็ยังเคารพเขาเป็นพ่อเป็นแม่ผมเหมือนเดิมไม่ได้ติดใจอะไรก็คือจบจบวันนี้ไปแล้วครับท่านครับ ครับวันนี้ก็มอบให้แล้วไปดูเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับชี้ให้เป็นที่เรียบร้อยคือผมก็ยังมีที่อยู่ข้างล่างซึ่งผมเองก็จะจะผ่านตรงนี้ไปใช่ครับผม
ก็วันนี้ ผมเป็นหลานของนางเทียนะฮะที่ทางมีข้อพิพาทแล้วก็มาไกล่เกลี่ยลงตัวได้ด้วยดี ก็ส่วนนางเทียผมได้สอบถามแล้วท่านก็พอใจกับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นทางอำเภอหล่มเก่าทางจังหวัดทางศูนย์ดำรงธรรม แล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพมจ.แล้วก็ทาง ศูนย์ป่าไม้จังหวัดท่านหัวหน้าผอ.ท่านก็มาด้วยก็ท่านกำนันหลายๆท่านนะ พร้อมสื่อก็มาเป็นสักขีพยาน ท่านก็รู้สึกดีใจ ปรับ ดีใจเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ฝากขอบคุณ สื่อฝากขอบคุณทางส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ก็วันนี้เขาได้รับความเป็นธรรมละ มีเส้นทาง เข้าไร่แล้วดีใจแล้ว จังเตไป ขอบคุณขอบคุณทุกๆท่านครับ
난 기도해봐요. 내 맘이 자꾸 그대란 사람 놓지 말라고 하네요. 욕심을 내라면 바보 같은 말을 하네요.